ครับวันนี้พามาชมต้นจันทร์ผานะครับ นี่คือ บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่อำเภอ ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ บ้านแห่งนี้นิยมปลูกต้นจันทร์ผานะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่มีความสวยงามนะครับ ต้นจันทร์ผาเป็นไม้ประดับที่อยู่ แถบป่าเขาในประเทศไทยนะครับ มีความสูงประมาณ 5-7 ฟุต ลำต้นแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะลำต้นของต้นจันทร์ผา นะครับนี่นะครับ ลำต้นของต้นจันทร์ผาแข็งแรงนะครับ เป็นไม้ที่ ถือว่าเป็นอาจจะเรียกว่าไม้ประดับที่ เป็นไม้ยืนต้นก็ได้นะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ หรือต้นขนาดเล็กแต่จะไม่ผลัดใบ นะครับลำต้นกลมๆนะครับลำต้นก็จะมี ลักษณะกลมๆเห็นไหมครับนี่ลำต้นนะครับ ก็คล้ายๆต้นหมากนะครับ เปลือกของต้นจันทร์ผาจะมีสีเทาๆนะครับนี่ฮะเปลือกนะครับก็จะเห็นว่า ถ้าต้นจันทร์ผาที่มีอายุยาวนานแบบนี้นะครับ ก็สามารถมี ลำต้นที่ใหญ่นะฮะแตกแขนงได้ ไปเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ฮะต้นที่ใหญ่ที่สุดต้นนี้นะครับ ก็น่าจะมี อายุอานาม หลายปีดีดักนะครับ นี่ฮะต้นที่ใหญ่ก็เป็นพุ่มแบบนี้ก็มีความสวยงาม นี่ส่วนต้นที่เล็กๆนี่นะฮะก็จะแตกออกลักษณะนี้ นะครับ ก็ถือว่า เป็นไม้ประดับที่สวยทีเดียวนะครับ สวยนะฮะแลดูก็สบายตา นี่นะครับต้นนี้ก็ย้ายมาใหม่นะครับ ลักษณะการย้ายการขยายพันธุ์ก็สามารถขุด รากนะครับมาฝังดินแล้วก็อนุบาลไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะบ้านหลังนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะ นะครับ ทั้งต้นขนาดใหญ่ต้นขนาดกลางขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งที่กำลังเอามาปลูกใหม่ ก็มีเช่นเดียวกัน ลักษณะใบของต้นจันทร์ผานะครับ ก็จะเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับทีๆที่ปลายกิ่ง ใบรูปแถบ ยาวแคบกว้าง 4-5 เซนติเมตร นะฮะอันนี้ความกว้างของใบนะฮะ 4-5 เซนติเมตร ส่วนความยาวนะครับเนี่ยฮะความยาวก็จะเป็นลักษณะเรียวๆยาวๆ ประมาณ 45-60 เซนติเมตร ปลายใบแหลมนี่นะฮะลักษณะของปลายใบ นี่นะครับ ปลายใบก็แหลม โคนใบแผ่เป็นกาบหุ้มลำต้นนะฮะเป็นกาบ นู่นนะครับ เป็นกาบหุ้มลำต้นไว้นะครับ ผิวใบด้านบนสีเขียวเข้มนะครับ ก้านใบเป็นกาบหุ้มซ้อนทับ กันรอบลำต้นนี่นะฮะก็เป็นลักษณะนี้ นะครับก็ทำให้คิดว่า มีความสวยงาม นะฮะมีความสวยงาม มีลักษณะเฉพาะ นะครับ ส่วนดอกนะครับดอกสีขาวนวลตรงกลางดอกมีจุดสีแดง มีกลิ่นหอมออกเป็นช่อแบบ ช่อแยกแขนงขนาดใหญ่ตามซอกใบที่ปลายกิ่ง มีดอกจำนวนมากมีกลีบดอก6กลีบนะครับ ผลสดทรงกลมขนาดเล็กอยู่รวมกันเป็นพวง ผลอ่อนจะมีสีเขียวผลแก่สีแดงคล้ำมีเมล็ดเดียว อันนี้ยังไม่มีผล ยังไม่มีดอก ขณะนี้ยังไม่มีนะฮะก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ท่านชม นะครับก็ ถือว่า จันผา บางแห่งก็เรียกว่าจันแดง นะครับชอบขึ้นบริเวณภูเขาบริเวณภูผา ก็เรียกว่าจันผา แต่ว่าในช่วงหลังมานะครับจันผาก็ มีความนิยมได้รับความนิยมค่อนข้างสูง นะครับก็มาปลูกในบ้านเรือน นะครับส่วนการขยายพันธุ์จันผานะครับก็ ขยายพันธุ์ได้หลายแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือเพาะเมล็ดนะฮะเอาเมล็ดไปเพาะ แบบที่สองเห็นไหมครับบริเวณนี้ เราก็สามารถตัดตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยนะฮะ ตัดบริเวณนี้นะครับ หรือตัดบริเวณแบบนี้นะฮะตัดเอาไปชำ เพาะใส่ถุง หรือกระถางนะครับ 2-3 เดือนก็ สามารถที่จะเอาไปขยายได้นี่นะฮะ บ้านหลังนี้ก็พยายามที่จะ ขยายพันธุ์จันผาเห็นไหมครับก็ถ้าประดับบ้านเรือนนะครับไม่ว่าจะ บริเวณไหนของ บ้านเรือนก็จะเห็นความงาม ของต้นจันผาเห็นไหมครับบริเวณหน้าบ้าน นะครับแลเข้ามาก็ดูสวยงาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือก สำหรับคนที่ชอบ ปลูกต้นไม้ ปลูกไม้ประดับนะฮะก็ ถือว่าไม่รบกวนพื้นที่มากนะฮะ ไม่รบกวนพื้นที่มากนอกจากนั้นน่าจะสามารถ ขยายเพื่อสร้างรายได้ เพื่อจำหน่ายนะฮะแต่ก่อนก็ จันผาก็ค่อนข้างมีราคานะครับ ปัจจุบันนะฮะก็มีเยอะแล้วนะครับความนิยมต้นจันผาก็อาจจะ ลดน้อยถอยลงไปบ้างนะครับ เอาละครับคลิปนี้มาเล่าเรื่องต้นจันผา ให้กับทุกท่านทราบนะฮะเอาเจอกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ